สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
<coughs> ผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนนะครับ แม่วันนี้ก็มีสาวงามมานั่งข้างๆนะครับไม่ใช่ใครอื่นครับเป็นหลานสาวของในห้างผมเองครับในห้างวิทย์วัดอรุณนะครับอ่ะแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ชื่อพลอยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นน้องใหม่ค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับผมสดสดร้อนร้อนสิงๆก็ทุกคลิปต่อจากนี้ไปก็อาจจะเจอผมกับน้องพลอยนะครับเอาละครับวันนี้น้องพลอยครับ
ค่ะ
เรามีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับเรามีเสื้อนี่เสื้ออย่างดีนะเป็นเสื้อเป็นเนื้อผ้าคัตตอนนะครับของพังเบอร์รี่ เสื้อที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของกระฉ่อนดอทคอม ลูกเจ้าตากลูกยักษ์วัดแจ้งนี่ใส่แล้วเป็นยังไงครับเอ้าน้องพลอยโชว์สักนิดนึง
โหใส่แล้วไม่อยากถอดเลยค่ะ สวยมาก
โอ้โหหมุนหมุนหมุนไหนลองหมุนนี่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 เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมนะ
ชอบมาก
พังเบอร์รี่นะเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยเป็นคัตตอนอย่างดีนะ
ฮัมเบอรี่ค่ะ เนื้อเป็นเนื้อผ้าอย่างดีค่ะ ใช
โอ้โห่สุดยอดนี่ท่านสามารถนำเตารีดรีดได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นผ้าที่อย่างดีเลยแล้วน้องพลอยครับ
ค่ะ
เสื้อทั้งหมดเนี่ยลูกเจ้าตากลูกยักษ์วัดแจ้งโดยกระฉ่อน .com เนี่ยเราผลิตมาทั้งหมดกี่ตัวครับ
400 ตัวค่ะ
400 ตัว
400 ตัวเท่านั้นค่ะ
มีทั้งหมดกี่ไซส์ครับ
มีทั้งหมด 4 ไซส์ค่ะ มีไซส์ M
L
L XL XXL ค่ะ
อ้าวมีทุกไซส์ทุกขนาดและก็ข่าวดีนะครับท่านผู้ชมครับเสื้อทั้งหมด400
ค่ะ
ตัวเนี่ยเราจะนำเข้าร่วมพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ
นะ ขององค์พระรูปนี่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณขนาด9 นิ้วขนาดบูชาเนี่ยนะครับแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึง
ค่ะ
เรื่องพระรูปเรื่องพิธีปลุกเสกเพราะว่าเราอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
น้องพลอยครับ
ค่ะ
ที่เราผลิตเสื้อขึ้นมาทั้งหมด400 ตัวเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับ
อ๋อ เรามีวัตถุประสงค์ที่ว่ารายได้เราจะนำเข้าสมทบทุนนะคะ เข้ากองทุนจากข้าวสาร 1,000 ถุง ถุงละ 5 กิโลค่ะ ในวันที่ 28
ธันวาคม
ใช่ เป็นงานใหญ่เลยนะคะ
อ๋อเป็นงานวันพระเจ้าตากวันครั้งยิ่งใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ
ซึ่งเราจะจัดขึ้นที่หน้าศาลที่กระฉ่อน .com นี่
ใช่ค่ะ
นะครับครับน้องพลอยครับ
ค่ะ
เสื้อของเราอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
250 บาทค่ะ และยังได้บุญอีกนะคะ
<laughs> แน่นอนครับน้องพลอยครับท่านร่วมทำบุญ250 บาทท่านยังได้มหาบุญมหากุศล
ใช่ค่ะ
และก็ยังได้เสื้อสวยๆไปใส่ด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ถ้าท่านชมคลิปนี้อยู่นะ
ค่ะ
ท่านสามารถนะครับเดินทางมาที่บริษัทของเราได้ที่บริษัทกระฉ่อน .com หรือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ค่ะ
ที่ถนนวังเดิมซอย 3 นี้แต่ถ้าท่านชมคลิปนี้อยู่ยังไม่ถึงวันที่
ค่ะ
9 ตุลา
ค่ะ
ถ้าวันที่ 9 ตุลาท่านก็สามารถเดินทางไปที่ไหนครับน้องพลอยครับ วัดอรุณ
ค่ะ
ราชวราราม เราจะมีพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ปลุกเสกองค์พระรูปขนาด 9 นิ้วขนาดบูชาที่อยู่ข้างหลังนี้
ค่ะ
นะเอาละครับท่านผู้ชม และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่สามารถเดินทางมาได้ไม่สะดวกที่จะมาร่วมทำบุญในการรับเสื้อ
ค่ะ
อ้าวสามารถติดต่อยังไงดีครับน้องพลอยครับ
ติดต่อได้ที่คุณกันเลยนะคะ
คุณการตลาดภู
คุณกันตลาดภูใช่ค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0917467999 นะคะ
โซเชียลมีไหมโซเชียลทางไลน์ทางอะไรเงี้ย
มีค่ะมีค่ะ มี จดไว้เลยนะคะ
อ่ะฮะ
KAL 1977นะคะ
เป็น ID ไลน์นะ
KAL 1977ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับอ่ะก็อย่าช้านะครับท่านร่วมทำบุญ250 บาทนะครับท่านยังได้เสื้อของพังเบอร์รี่นะฮะโอ้โหสุดยอดมากลูกเจ้าตากลูกยักษ์วัดแจ้งนะครับโดยกะฉ่อน
ค่ะ
.com รายละเอียดต่างๆที่เรา พูดมาทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับที่ทาง www กะฉ่อน .com นะครับถ้าเป็นทาง YouTube นะครับที่ช่องค่ายเพลงกะฉ่อน .com และ Facebook ของเรานะครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางนะครับ www clip กะฉ่อน .com สำหรับคลิปนี้ผมกับน้องพลอยลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ